ครูฝรั่งภาษาอังกฤษไม่ได้พูดว่าฝรั่ง teacher นะคะ ถ้าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่ส่งลูกเรียนโรงเรียนอินเตอร์ หรือส่งลูกเรียนโรงเรียน2ภาษา หรือโปรแกรมทางเลือกอะไรก็แล้วแต่ แล้วมีคุณครูฝรั่งอยู่ด้วย คุณก็อาจจะบอกว่า Sweetie, this is your ฝรั่ง teacher ถามว่าคำคำนี้มันผิดไหม มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ ถ้าคุณพูดกับคนไทยด้วยกัน หรือพูดกับฝรั่งที่เขารู้ภาษาไทยประมาณหนึ่ง อยู่เมืองไทยมาประมาณหนึ่ง เขาก็จะพอเข้าใจคำนี้ค่ะ คำว่าฝรั่งเนี่ยมันมาจากคำว่า foreigner ก็คือคนไทยสมัยก่อนนะคะ ไม่สามารถออกเสียงคำนี้ได้ เราก็เลยออกเสียงว่าฝรั่งแทนค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ ไก่มี 3 คำศัพท์นะคะ ที่มีความหมายในทำนองเดียวกันว่าเป็นคุณครูฝรั่งค่ะ คำแรกนะคะ Westerner Westerner แปลว่าชาวตะวันตกค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ I have many Westerner teachers in my school ก็คือฉันมีคุณครูฝรั่งหลายคนเลยอยู่ที่โรงเรียนค่ะ คำที่สองนะคะก็คือ European European อันนี้แปลว่าชาวยุโรปค่ะ I don't know which country my math teacher from, but I think he is European. ไม่รู้ค่ะแม่ว่าคุณครูคณิตศาสตร์ของหนูอะมาจากประเทศอะไร แต่หนูคิดว่าเขาเป็นชาวยุโรปค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ Caucasian Caucasian คำนี้นะคะแปลว่าชาวผิวขาวค่ะ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ My neighbor is Caucasian. She's been living in Thailand more than 5 years. เพื่อนบ้านของฉันน่ะเป็นฝรั่งหรือว่าเป็นคนผิวขาว แล้วเขาอยู่เมืองไทยมามากกว่า 5 ปีแล้วค่ะ และถ้าคุณชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ให้พิมพ์คำว่าชอบมาบอกครูแม่ไก่ด้วย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป กดติดตามครูแม่ไก่ทุกๆช่องทางนะคะ ชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะ ครูแม่ไก่สอนลูก2ภาษาแบบง่ายๆค่ะ แล้วพบกับครูแม่ไก่ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ